ครับผมกราบสวัสดีนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ ผมวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับอ้าวอันนี้คือช่างออฟครับผม เอ่อเอารถไถออกมาลองนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ ผมเมื่อคืนก็ฝนรินทั้งคืนนะครับฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ดินก็อยากเหนียวเหนียวหน่อยครับ ผมไป ทด ทดสอบระบบ นะครับ ผมก่อนที่จะลงสีนะครับ ได้ถอดรองเท้าเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก่อนที่จะลงสีนะครับ ผมก็เอามาทดสอบนะครับ ผม ที่ ไร่มันนะครับ ผมอยู่ข้างบ้านนี่นะครับ ทำยังไงนะครับ ผมทำให้ดีนะครับ จะทำยังไงทำให้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ผมท่านที่เอาไป ใช้การใช้งานนะครับ ผม ในสวนมันเนาะนะครับ ยุคสมัยนะครับ ผมยุคสมัยใหม่นะครับ ยาฆ่าหญ้าก็ราคาสูงนะครับ ยุคสมัยนะครับ ผมยาฆ่าหญ้าก็ราคาสูงนะครับ ก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงแล้วล่ะนะครับ ตามร่องนะครับ เราก็ไถเอาอย่างนี้นะครับ ผม พรวนดินนะครับ ที่ ต้นมันแล้วก็ สีดเอานะครับ ผมก็จะประหยัดต้นทุนขึ้นได้อีกนะครับ รถไถน้อยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าจะใช้แค่ปีสองปีก็จะพังนะครับ ผม ก็ ผม นะครับ ผมในฐานะช่างนะครับ ผมว่านี่ไม่ต่ำกว่านะครับ สิบปีนะครับ เพราะว่าเหล็กนี้ใช้เหล็กอย่างหนานะครับ เชื่อมก็ หลายรอบนะครับ ผมต่อหนึ่ง ต่อ งานนะครับ ผมต่อ ต่อแผลนะครับ ผมที่เชื่อมนะครับ ผมก็เชื่อมซ้ำจนกว่า เราคิดว่ามันจะแน่นหนานะครับ นี่ครับวิธีการเลี้ยวครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆนะครับ ดินเหนียวครับ พาเจ้ารถไถน้อยมาลุยดินเหนียวนะครับ ผม นี่ เหนียวก็ยังไหวนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องสมัยเก่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ครับท่านที่สนจิตสนใจนะครับผม ก็ โทรมาสอบถามนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็คิวงานก็เยอะหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับผม ก็ท่านที่จองไว้ก็เป็นเดือนสองเดือนนะครับ ส่วน ละ ก็ส่วนราคานะครับก็ บางคนก็ว่าอ้าวทำไมช่าง ขึ้นเอาขึ้นเอา ไม่ลงสักทีนะครับ มันก็มีหลายปัจจัยนะครับผมมีหลาย อย่างนะครับ ก็ราคาเหล็กราคาของราคาลวดเชื่อมนะครับ ทีมงานก็ว่า เอ่อเพิ่มค่าแรงสักนิดนะครับผมเพราะว่างานมัน ก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ ก็แต่ละชิ้นงานนะครับผมก็ทำก็นานอยู่นะครับ มันจะมานานที่ว่าเชื่อมนะครับผม ก็เจาะรูนู่นนี่นั่นนะครับทุกชิ้นทุกอย่างก็ ต้องสร้างเองนะครับ นะครับผมต้องสร้างเองนะครับ มันก็ หลายปัจจัยครับ ก็ เห็นใจ ช่างบ้างนะครับผมก็บางคนก็บ่นนะครับว่าราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ก็ หลายปัจจัยนะครับผม เอาเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนครับผม นะครับ สวัสดีครับ